ดี ที วี มาแล้วครับ พี่น้องชาวเหนือและชาวเชียงใหม่ เตรียมพบกับคาราวานสินค้าจาก ดี ที วี ที่เสิร์ฟตรงถึงบ้านคุณ พบสินค้าชั้นนำจาก ดี ที วี และช่างมืออาชีพ ที่คอยให้คำปรึกษาและบริการทางด้านเทคนิค ฟรี ร่วมสนุกเล่นเกม ลุ้นของรางวัลมากมาย พิเศษสุดกับโปรโมชั่นสุดฮิป เก่าแลกใหม่ เพียงนำกล่องเก่ามาแลกซื้อกล่อง ดี ที วี เอช ดี วัน ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษอย่างนี้ห้ามพลาด สิบห้าถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้ ปะกับ ดี ที วี และกิจกรรมดีๆ ได้ที่ฮ้านตั๋วแทนจำหน่ายในจังหวัดเจียงใหม่ ใกล้บ้านท่าน มาปะกันโตยนะครับ วันที่ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาคม พบคาราวาน ดี ที วี ที่จะมาสร้างสีสันและรอยยิ้ม เชิญร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลมากมาย วันที่ สิบห้า สิงหาคม ที่ตลาดวโรรส ตลาดต้นลำไย ตลาดแม่เหียะ จังหวัดเชียงใหม่ และวันที่ สิบหก สิงหาคม พบกันที่ตลาดเมืองใหม่ ตลาดธานิน ตลาดรวมโชค จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ สิงหาคม พบโปรโมชั่นสุดฮิป เก่าแลกใหม่ และช่าง ดี ที วี มืออาชีพ ที่มาให้บริการตรวจเช็คกล่องรับสัญญาณฟรี วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พบกันที่อำเภอหางดง ร้านแม่วันจานดาวเทียม และอำเภอสันป่าตอง ร้านเอกจานดาวเทียม วันที่ สิบแปด สิงหาคม พบกันที่อำเภอแม่ริม ร้านพัดทีวี และอำเภอแม่แตง ร้านพรอิเล็กทรอนิกส์ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม พบกันที่อำเภอชัยปราการ ร้านวิรพลอิเล็กทรอนิกส์ และอำเภอฝาง ร้านจูนอิเล็กทรอนิกส์ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พบกันที่อำเภอสันกำแพง ร้านคัมพีแซท และอำเภอสันทราย ร้านเอกแซทเทลไลท์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดี ที วี Call Center โทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ที วี ไทย ดอท คอม คาราวานดีๆแบบนี้ พี่น้องชาวเหนือไม่ควรพลาดนะครับ